ควันขโมงแล้วผม ยัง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 ก่อนใจะเย็นพี่ชายค่อยๆเดิน แล้วผม sprint burst นี่ไงเจอ step วนเจ็ดสองอ่าโอเคเลย แซบแซบเจอพี่ บูด มานะไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยควันวิ่งไว สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันจะสู้ sprint ได้ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องหรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับขอบคุณครับ มาเลยครับทุกคนเหมือนเดิมเซต perk sprint แล้วผมขอให้เจอฮิโซกะตอนนี้ ขอร้องนะ เฮ้ย ฮิโซกะพี่มาแล้วน้อง รู้ได้ยังไง เอาว่ะในที่สุดผมก็ได้เจอฮิโซกะละ ได้เวลาล้างแค้นฮิโซกะตอนนี้สักทีหลังจากที่ผมโดนฮิโซกะตบไปสองสามตานะครับ ไม่รอดสักเกมเจอฮิโซกะนี่ รับประกันเลยเหรอ โอ้โห ยินดีคืนเงินนะแน่ อยากมีชีวิตไหมน้อง อยากมีชีวิตก็จัดไปพี่เอาให้ แล้วผมเอาให้คมๆเองหนึ่งทีครับทุกคน ยังตามต่อคือแล้วยังตามต่อเป็นไงอันนี้คือสอนเชิง killer ไปหนึ่งที ช่วยชีวิตน้องในทีมครับ หนึ่งครั้ง อย่าเพิ่งท้อโอ้โหน้อง โดนหนักอ่ะ จริงเหรอเครื่องพี่น่าจะเสร็จอยู่สวย เสร็จไปไวครับทุกคน ไปครับค่อยๆย่อง โอ้โหมาแล้วพี่เอก พี่เราต้องไปเล่นคอกหมูเนาะ ปูดโอ้โหควันม่วงบูนไม่ออก พี่โดน พี่โดนน้องพี่โดนหนักอ่ะแล้วผมลมควันนะ เดี๋ยวว่าแต่ killer ลมควันนะผมก็ลมควัน killer ได้เหมือนกันครับ แต่วันนี้ผมก็ดูดควันเหมือนกันขอยืมหน่อย อ่ะเขย่าไปดิ มา เจอกัน killer ฮิโซกะ ขอเสพควันหน่อย โอ้โหเริ่มปากขนม่วงไง ไม้หมูไปแล้วน้อง พี่วนไปสิบรอบเมื่อกี้พี่นั่งนับอยู่เรียบร้อย กันต่อพี่ก็วนเยอะวนหนักเอ้ยน้องขอโทษที killer หลง killer หลงฮิวนะฮิวนะ เฮ้ยไม่หลงปะ มาปะมีเช็ค ตามกลิ่นคนรักเดียว ภาพเซฟ เฮ้ยไม่บอด โอ้โหจังหวะหลบควาง ช่วยไปด้วยพี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> มาทุกคนแล้วผมลงจากเสาปุ๊บ ถ้า killer มาซ้ำเมื่อไหร่ก็เจอกัน แต่ผมจะโชว์ sprint แบบเดือดๆสองที ตอนนี้ killer เมายาแล้วทุกคน ควันขโมงน้อง ก็มา ควันขโมงแล้วผม ยัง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 ก่อนใจะเย็นพี่ชาย แล้วผมโดดแค่นั้นแล้วไปกันต่อครับเกือบถึงแล้วเมื่อกี้นี้ คนนี้ไม่มีไม้โอ้โหแย่แล้วน้อง แล้วพี่จุก แอล ที กับตัวตลก ไม่ต้องห่วงน้องพี่เอาจริง โอ้โหข้ามหน้าต่างเลยมีกันหน้าต่างหรือเปล่า โดด ข้ามรัวๆแล้วพี่ sprint มาจากไหนคือผมวิ่งอยู่บน sprint ได้ด้วยเหรอทุกคนงงว่ะ อยู่ดีก็ sprint burst โดด เอาจริงแค่นั้นแหละพี่จุกให้น้องไม่ต้องห่วง แล้วผมยังจุกต่อยังคงคอย เอานะแล้วผม sprint อีกเฮ้ย บ้าก่อ ทำไมผม sprint ได้รัวๆทุกคนงงเหมือนกันอะ พี่ก็ไล่ลมอยู่น้องตอนเนี้ยโดนหนัก โดนพี่สอนเชิญไปสองที แล้วอยู่กับผมอยู่ เล่นแนวทีอยู่แบบทั้งวันทั้งคืน โดดจริง เตะฟันหน่อยโอเคแล้วฉีกอะรอบนี้อยู่นานคนนี้คงไม่ดีแน่นอนแล้วผม sprint burst ไปอีกหนึ่งทีบูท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  งงเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวนี้ sprint เขาปรับใหม่เหรอเฮ้ยขอผ่านทางกันน้อง อาจจะเปลี่ยนใจเลย ไม่ไหวครับพี่ โอเค ไปเลยครับบ้านเล็กครับทุกคน บ้านเล็กไม่มีคน เฮ้ยผม sprint อีกอะ มีใครรู้ไหม sprint ปรับอะไรมาใหม่ปะทำไมพี่ sprint ตอนหมดกำลังได้วะ จริงไม่ใช่ทีเดียวนะสามสี่ทีนะ คือหมดกำลังอยู่มันก็ sprint คนดูใครรู้ช่วยบอกผมทีนะตอนนี้ผมสงสัยมากนะครับ เอาวะอย่าบอกนะว่าตานี้ผมจะแก้แค้นชิโซกะได้สำเร็จ โอ้โห คิดเลยก็ตึง มีใครไปดึงไหมพี่กำลังปั่นอยู่ รถไถ รถไถแบบไกลๆไกลโพดโพดมากนะทุกคนตอนนี้ อยู่แบบนอกเมืองกันเลยทีเดียว แล้วกำลังนั่งปั่นไฟแบบยาวๆ เครื่องพี่จะเสร็จแล้วน้องอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น ขอเวลาหน่อย อีกแค่นิดเดียว โอเคคิดเรื่องมาเครื่องคิดเรื่องมาเครื่องแป๊บนึงนะ ครับ ไม่บอด โอเคเราก็ค่อยๆเดินแค่นั้นไม่ต้องรีบทุกคน ค่อยๆเดิน แล้วผม sprint burst พี่เล่นอยู่ใกล้ๆบ้านฟ้า โดด หลอกว่าจะโดดกลับแล้วผมฉีก ขอบ map โอเคคิดแล้วกระทืบไม้แล้วผมออกขอบ map แค่นั้นนวล ฉีกกับไม่เห็นฝุ่น โอเคอยู่บ้านเล็กละตอนนี้กำลัง จุก ในบ้านเล็ก โดด ต้องพับว่ะ ต้องพับว่ะน้อง ไม่ไหวจริง โอ้ยเกือบโดนยัด เกือบโดนยัด ยังอยู่ โอเค ยังอยู่กับผมอยู่ครับตอนนี้ โอเคพี่ไปละ ยังไล่อยู่ยังคงคอย ลอยคอแล้วรอคอย ไม่ไหวกับตู้อ่ะ โดด พี่ว่าน่าจะไหวคิดได้ตัวนี้แพ้ทางพี่ โดดจริง ไปแล้วเจอกันแค่นั้นแหละ โอเคเหมือนจะยังตามอยู่โอเคสวย เปิดประตู บูดเอ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบ ยังติดหมดกำลังอยู่ลืมดู เราคิดว่าเดินเช็ค หาลมเหรอครับพี่ เอาไปอีกหนึ่งแผ่น ชิบหายแล้วใช้ sprint burst แบบ ที่โดนอ่ะน้อง ทันไหม เปิดเลยเปิดเลยรับให้พี่หน่อย โอเคตอนนี้พี่เอาหนัก พี่เอาให้แบบหนักๆ เกือบแล้วนะเกือบไม่ได้ออกละ รอแล้วเรา และนี่คือเซต perk sprint บวกเลือดเดือดเอาไว้แก้ทางคิลเลอร์ฮิโซกะครับใครที่แพ้ทางก็ลองเอาเซต perk นี้ไปเล่นกันได้นะผมว่าแจ๋วเลยแจ๋วอะไรล่ะแจ๋วเลยเออมาแล้วครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านที่หลบภัยอันล่มสลายกับด่านใหม่โอ้โหเขียวจัดแล้วขอเจอตัวตลกอ่ะ อ๋อได้ตามคำขอ จัดไปตอนนี้ผมก็เช่นเคยมาแก้แค้นอยู่เกมที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับตอนนี้โอเคมาถึงเราปั่นไฟกันก่อนช่วยกันปั่นเลยน้องเอาแบบไวๆตอนนี้เราต้องแบบรอดแน่นอน แต่เวลาแก้แค้น อ้าวเจอน้องนนท์นะครับคนแรกของเกม ไปเอาไปก่อนหนึ่งเครื่องครับทุกคนตอนนี้เรียบร้อยไปเลยไปเลยลั่นต่อ เอาสักสองเครื่องเลยไหมพี่ว่ากำลังดีแล้วผมปั่นต่อครับทุกคนตอนนี้ อุ้ย อย่าบอกนะว่ามีคนขังซอมบี้ จริงเหรอเนี่ยว่ามาจาก ซีรีส์ภาคไหนเนี่ยพี่พี่ดูไม่ถึงอะดิ โอเค ไม่น่ามีละคิดได้ เหมือนเดิม ก็คือ อ๋อมีเพื่อนแท้เหรอคอมโบเพื่อนแท้ โอเคเราเปิดควันแล้วโอ้โหตอนนี้เปลี่ยนผู้เล่นว่ะเปลี่ยนเป็นน้องปันแทน เห็นคิดว่าตาดี มีใครไปดึงไว้เนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่พี่ไปดึงนะขอเวลาสักครู่ อาสเปโรโบตะโบสเบ เอาเรื่องไปแล้วเจอกันสเปโรโบโชโบโชเบเอาไปหนึ่งบอร์ดแล้วดึง โอเค ไปแล้วเจอกัน เจอกัน เฮ้ยสุดยอด น้องนนท์ตัวแท้งรถถังฝั่งทน ไปแล้วครับแล้วผมไปให้เลยเหรอแทงหลังน้อง เอาวะของจริง คิลเลอร์อุ้มไงอุ้มปุ๊บแทงหลังอ่าเรียบร้อยเสียเชิงเฟสสองอย่างรวดเร็ว แย่นะครับตอนนี้ มีคนโยนเกมครับทุกคน เฟสสองอย่างไวมาแล้ว ตัวตลก โอเค เขาไปหาเหยื่อ จะบอกนะว่าเขาเอาไว้แค่หาเหยื่อเฉยเพราะว่าเขาจะได้เก็บแมงมุม มันเป็น combo ไง หาเหยื่อปุ๊บเก็บแมงมุมเนี่ยพอไล่น้องปันละ ดูไม่ค่อยสนใจเหยื่อเท่าไหร่ ดึงแล้วดึงแล้วไม่ต้องห่วง มาครับแล้วผมวิ่งมาดึงจังหวะนี้ ดึงกับจีเผอ โอเคน้องกลับมาละเตรียมตัวจุกเลย ตัวตลกบวกกับแมงมุมสองตัวพี่ให้เลยตอนเนี้ย จริงเหรอ โอเค ยังอยู่กับพี่ โอ้โห ก็อย่าเพิ่งไล่กันพี่น่าจะล้มแล้ว ครับ โอเค ได้อยู่ครับบัดฟ้า แล้วผมจีก นี่ไงเจอสเต็ปวนเจ็ดสองแค่นั้นแหละ ง้างไวจนเสียหลักนะ แล้ววันนี้ผมมาสอนเชิงมวยให้กับ killer ตัวนี้ครับทุกคน ไม่โดด เฮ้ยติดอะไร พี่ไม่ไหวพี่เดินติดกำแพงน้อง โอ้โหมองหลังเยอะไปหน่อย โดนเลยครับทุกคน มัวแต่มองหลังไม่ยอมมองข้างหน้า จะไปสอนเชิงเขาโดนเขาสอนเชิงกลับไหม โอเค แล้วผมจะได้โชว์ perk แบบเต็มประสิทธิภาพไงที่ผมโดนแขวนนี่คือข้อดีนะครับเพราะว่าเรามีเลือดเดือด หลังจากลงจากเสาปุ๊บเราสามารถใช้ sprint ได้สองทีนะทุกคนวิ่งกันบ้านเล็กได้นะแต่พี่ไปช่วย พี่ไปแล้วน้องไม่ต้องห่วง โอเค คานมาหน้าต่าง นี่มันหมอกลาย ไม่มีไงเห็นเขาคมๆไปหนึ่งบอร์ด แล้วผมจัดให้แบบคมๆไม่ผิดหวังนะทุกคน คำซอคำสเม บ้านเล็กก็มีไม้นะน้องพับได้ไม่ต้องห่วง แล้วเกมนี้ผมจัดไปแล้วสองบอร์ดนะทุกคน เอาแบบคมๆสวยน้อง คือโอ้โหไม่ผิดหวัง หนึ่งคนสองเครื่องคุ้ม อ่าวะตัวตลกเริ่มขนขนสั่นละตอนนี้ เหลือเครื่องเดียว เฮ้ยหลงหลง เดินวนอยู่บ้านเล็ก โอ้โห แล้วเปิดหมอกไปอีกทีนึง ตีกายงานที่แบบเป็นกิโลน้องไม่ต้องห่วงต้องกะระยะเผื่อๆเลยคือ คนเราจะไม่ชินไง ปกติเจอ killer ตื่นอะ ที่อยู่กับ ขอเสพควันหน่อยทุกคน เสพควันปุ๊บ อันนี้ไงเอาไปอีกหนึ่งบอร์ดสามตา สามรอบติด คมไหมล่ะ เอาไปสามรอบครับทุกคน แล้วผมเดินแบบเนียนๆ โอเคหาพี่อยู่แต่หาไม่เจอ โอเคแอบเลยน้องไม่ต้องห่วงไปแล้วไปบ้านเล็กอะ แล้วผมขอสูตรควันด้วย ของอร่อยทำไมไม่ยอมแบ่ง เต็มปอดครับวิ่งไวแบบ เดินไวสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้โคตรไวนะเกือบจะวิ่งอะ ไปแล้ว กำลังไปบ้านใหญ่ killer แล้วผมเดินตามลาย killer ครับจังหวะนี้ไฟไม่ปงไม่ปั่นกันแล้ว เฮ้ย ล้มที่ไหนอะ โอ้โห ล้มได้หมอกพี่มองไม่เห็นนะน้อง ไม่ ที่ไหนวะหา หาออร่าไม่เจอแล้วนะ แย่ละ เฮ้ย แย่แล้วน้องถ้าล้มหมด โอเคได้อยู่ได้อยู่ สวย ไปไหนอะแล้วคนที่ล้มเมื่อกี้ไปไหนล่ะลุกไปแล้วเหรอ โอ้โหพี่กำลังจะมาฮิวเลย ก็ว่าอยู่หายไปไหน หันไปที่หายครับทุกคน โอเค จัดไปรีกรุ๊ปกันอยู่ ชิวๆปะ ปั่นเลยน้อง เฮ้ย เอาวะ แล้วผม ค่อยๆคานครับทุกคน ค่อยๆคาน เพราะ น้องมะลิหลบ ออกเกมแล้วว่ายางยังอยู่ไปเครื่องไปเครื่อง กลับไปเครื่องโอเคน้องมะลิมี perk ใหม่ของตัวละครที่มาจากซีรีส์ The Walking Dead ก็คือ รีครบครบยี่สิบห้าปุ๊บ ลุกได้ลุกเสร็จแล้วก็วิ่งต่อแต่ว่าวิ่งได้สักพักเดียวแล้วก็จะล้มอีกนะครับ จัดไปเรียบร้อย ไฟฉายเรายังเหลือครึ่งหลอดนะทุกคนไม่ต้องห่วง ผมรออยู่มุมนี้แหละ คิดว่าเพิ่งจะแขวนไปสามครั้ง ผมแอบหลังหินแบบเนียนๆ รู้สึก killer ไม่ค่อยไล่ผมเลยเสียใจว่ะอุตส่าห์จัด perk มาแบบพิฆาต killer ตัวนี้โดยเฉพาะ โอเคตรงนู้นครับทุกคน อ่า killer แซบแซบเจอพี่ บูด มานะไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยควันวิ่งไวสิบสองเปอร์เซ็นต์มันจะสู้ sprint ได้ยังไง ไปจัดไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค killer กลับไปเครื่อง ติดได้จังหวะนั้นแหละ โอเค ติดเลยสวยๆงามๆ อุ้ยตอนนี้เราจะรอดว่ะทุกคนตัวตลก ก็เอาตี้ของเราไม่ลง ผมคานครับคานต่อ ให้เปิดควันเลยล่ะ ให้ ให้เปิดควัน เฮ้ย โอเคพี่รอ support อยู่ใกล้ๆน้อง โอ้โห ง้างแบบโคตรไกล ซ้ำได้ไหมพี่เดินรอเลย รอไฟฉาย เอาวะ ไม่ได้นิดเดียวเฉียดนะ โอเคน้องๆพี่ว่า ถึงเวลาที่ต้องปั่นละเครื่องน่ะ โอ้โหเราคิดได้ว่าโซนนะคนทั้งเครื่องอะ โอ้โหเฮ้ยแปลกๆอ่ะ อุ้มแล้วเดินไวจัด แยกไม่ออกระหว่างโปรกับ killer เล่นปกติแล้วดิ งงไปหมด เฮ้ย regroup ก่อนนะเอ้ยสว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 ย เอาวะ regroup กันก่อนครับทุกคนตอนนี้ จะบอกแล้วว่าเปิดฟังก์ชัน ไม่น่าใช่แค่ควันเขา บวกกระปี้กระเป๋าเฉยๆ โอเค อารมณ์จุ่มเครื่องไปน้อง เครื่องนี้มัน โอเคกลับมาละ ที่นั่งแขก บูด มาเลยตีลมคมกิฟ ตีวืดก็พี่มีสปีนเอาไว้แก้ทางโดยเฉพาะ ของดีต้องรีบไปจัดแล้วนะครับเซตเปิร์นี้ แก้ทางได้แบบเกือบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน มีเปิดตู้เช็ค โอเค ยังวนเวียนเวียนวนอยู่แถวเครื่องตอนนี้พี่ปั่นไม่ได้เลยน้อง ผมจะจับเครื่องอยู่แล้วทุกคนโอเคจับเครื่องเลยสปินเรา cooldown ใกล้จะเสร็จแล้วไม่ต้องห่วงยางยางอย่าพึ่งอย่าพึ่งว่า killer killer ก็เล่นปกติ มามามาช่วยกันปั่นน้องจะเสร็จแล้วนิดเดียว เราต้องให้กำลังใจคนไทยด้วยกันมาละ กลับไปอีกละ เฮ้ย เห็น เห็นนะตาวิเศษเห็นนะ มีคนพับไม้ผิดฝั่งทุกคนเต็มตัวแคบเลยเมื่อกี้ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอาเสร็จเลยแล้วกันเครื่องเนี้ยพี่ว่า จัดไป น้องปั้นมีอะดรีนาลีนไม่ต้องห่วงเราบูทไปเลยน้อง บูท เสียงหัวใจใกล้มาก จะบอกว่าไล่น้องนนท์อยู่ตรงนี้ เฮ้ยน้องนนท์ เดิน เคลปิงเยอะเฉยไปประตูบ้านเล็ก เสร็จทันไหม น้องนนท์น้องนนท์มา มาคิวกันก่อนตีกรุ๊ปกันตรงนี้เลย พี่เห็นได้กลิ่นความกลัวพี่ก็เดินตามกลิ่นมาเลย โอเค ไม่มีโนวัน ไปไป ภารกิจลับสังเวยหนึ่งเหรอ ไม่อุ้มว่ะ โอเคพี่ว่า แย่แล้วว่ะพี่ต้องไปก่อน ตอนนี้พี่ต้องไปแล้วน้อง โอเควิ่งยาว ไม่ทัน อุ้ย โอเค พี่รอเลยตอนนี้สเตะหน้าเตะหน้า killer พี่ชูพี่ดูหนึ่งที เฮ้ยวนเหรอ ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น ไม่เห็นได้ยังไง โอเคมีเช็คนะ ยังเช็คอยู่เอาชัวร์ เอาวะทุกคนคิดว่าจะโดนเตะหน้า อุ้ยคม <laughs> แล้วพี่ไปแล้วไงพี่มี sprint burst ไปต่อครับ เดี๋ยวแล้ววะแต่คือก็มาไวเหมือนกันติดเทอร์โบมาเลยนึกว่าจักรยาน ถึงไม่ใช่จักรยานเทอร์โบก็ไวเหมือนกัน โอเคเราออกให้รู้จัก โอเค ทุกคน เราก็แก้ทาง killer ตัวเดอะคาวได้สำเร็จนะครับ รอดสีเลยเสร็จเปิด sprint ของพี่ โอ้โหเมื่อกี้พี่ยังได้ยินอยู่เลยไม่ไหวแล้วพี่ผมจะตายแล้ว จี จี ครับผม โอ้โหแต่ killer ตอนนี้ไม่มี safe base แล้วก็ ไม่มีแมงมุมนะผิดเขาเรียก perk ผิดนะ ไม่ใช่เซตยอดนิยมแล้วเนี่ยไปทุกคน